บทที่สองร้อยยี่สิบเอ็ดเพลิงหยินและเพลิงหยาง ใช้เวลากว่าหมื่นปีในที่สุดกลไกอาคมที่นี่ก็เริ่มคลายพลังลง จึงทำให้พวกเจ้าได้มาเจอกับที่นี่ ตัวข้าและนางหญิงบ้านี่ก็ไม่ได้คาดคิดเลยว่าจะยังคงมีจิตวิญญาณบรรพกาลเช่นนี้สถิตอยู่ในร่างวิญญาณเพื่อควบคุมสถานที่แห่งนี้ทั้งๆที่เวลาผ่านไปเนิ่นนานขนาดนี้พวกมันจัดฉากการโจมตีต่างๆและพยายามจะฟื้นคืนชีพให้แก่ดวงวิญญาณอาฆาตทั้งหลายด้วยแรงแห่งโทสะและโกรธผนวกรวมเข้ากับโลหิตและลมหายใจของคนตาย จิตวิญญาณบรรพกาล ติงห้าวอจะตกตะลึงกับสิ่งที่ได้ยินไม่ได้ นี่มัน ถูกแล้วนั่นคือร่างวิญญาณในรูปเปลวเพลิงสีน้ำเงินที่ถูกเจ้าแมวตัวเล็กนั่นจัดการเขมือบเข้าไปเสียยังไงเล่าความแข็งแกร่งเมื่อครั้งยังมีชีวิตของคนคนนี้นั้นยิ่งกว่าจอมยุทธขั้นกึ่งเทพยุทธเสียอีก ด้วยความสามารถเช่นนั้นจึงทำให้คนผู้นี้สลัดจิตวิญญาณออกจากกายหยาบและผนวกวิญญาณของตนขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างได้ เขาคงได้พบอาวุธอาคมหลายๆอย่างเช่น ผลึกแก้วพลังหยางอัคคีสุดขั้ว และผลึกแก้วพลังหยินเยือกแข็งขั้นสุด ก่อนที่จะสร้างมิติอาคมลวงแห่งวิญญาณร้าย และหล่อหลอมมันด้วย แท่นพลังชีวิตความตายกับหยินและหยาง ซึ่งตราบใดที่เขายังสามารถดูดกลืนพลังจากบรรดาจอมยุทธได้อย่างเพียงพอ คนคนนี้ก็จะสามารถสร้างกายเนื้อของตนขึ้นมาใหม่และกลับมามีชีวิตได้อีกครั้ง คำพูดของเทพดาบดูจะมีความชื่นชมเจืออยู่น้อยๆเทพกระบี่พยักหน้าและกล่าวเสริมว่า ใช่แล้วละชายผู้นี้ถือว่าเก่งกล้ามากจริงๆและอีกอย่างหนึ่งนะไอ้หนูติงสิ่งที่เจ้าซึมซับเข้าไปนะคือผลึกแก้วพลังหยางอัคคีสุดขั้วและเปลวเพลิงน้ำแข็งอีกอย่างนั้นก็คือผลึกแก้วพลังหยินเยือกแข็งขั้นสุดต่อให้พวกมันจะมีขนาดเล็กเพียงปลายนิ้วแต่สถานที่แห่งนี้นั้นมีความพิเศษยิ่งถึงสองอย่างนั่นคือสายโลหิตแห่งผืนปฐพีหยินและหยางเปลวเพลิงและน้ำแข็งที่เจ้าได้รับไปนั้นถูกหล่อหลอมขึ้นมาจากสถานที่แห่งนี้เป็นเวลาหลายพันปีและทั้งสองก็เปรียบเสมือนสายโลหิตแห่งผืนปฐพีที่แสนจะน่าทึ่งที่ทั่วทั้งแดนมนุษย์และแดนสวรรค์อยากจะหาได้อีก ต่อให้คนที่ได้รับมันไปจะเป็นคนที่ไม่ได้เรื่องเพียงใดก็ตาม แต่หากได้รับพลังเหล่านี้แล้วนั้น พวกเขาก็จะสามารถพัฒนาขีดจำกัดและความสามารถของตนเพิ่มขึ้นได้อย่างก้าวกระโดด หากมันเป็นปีศาจมันก็จะสามารถทำได้ถึงขั้นที่จะสามารถปลุกชีพสายเลือดบรรพชนแห่งเทพปีศาจขึ้นมาได้เลยทีเดียว เทพดาบถอนหายใจ ใช่ว่าข้าจะไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อน แต่ข้าเองก็ไม่เคยเห็นกับตาสักที ในสมัยกาลนานมาแล้วผู้คนไม่เชื่อว่าเพลิงวิเศษทั้งสองนี้มีอยู่จริง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวันนี้เจ้าจะเป็นคนพบมัน ข้าอิจฉาเจ้านักนะเจ้าหนู ติงห้าวอหัวเราะเบาๆ แม้เขาจะรู้สึกสับสนอยู่บ้างแต่ประโยชน์เหล่านี้ก็ล้วนตกแต่กับตัวเขาทั้งนั้น ช่างเป็นความรู้สึกที่ดีหาอะไรเปรียบเสียจริง เทพกระบี่นั้นอดไม่ได้ที่จะถอนใจออกมา เมื่อโชคมาถึงอะไรก็ขวางไม่ได้จริงๆ เทพทั้งสองอดไม่ได้ที่จะถอนใจออกมาพร้อมกันอีกหนหนึ่ง พวกเขามองไปข้างหน้าด้วยปัญญาเฉียบแหลม ทะลุทะลวงเข้าไปยังซากปรักหักพังที่แปลกประหลาด มิติอาคมลวงแห่งวิญญาณร้ายที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยจิตวิญญาณบรรพกาลนั้นเห็นได้ชัดเลยว่ามีขึ้นเพื่อกระตุ้นจิตใต้สำนึกของผู้คนที่ก้าวเข้ามาให้กระหายเลือดและต้องการที่จะฆ่าฟันกันเอง และสุดท้ายแล้วเลือดเนื้อทั้งหมดก็จะถูกสถานที่แห่งนี้ดูดกลืนเข้าไปเป็นพลังเพื่อการสร้างกายเนื้อของเขา จิตวิญญาณบรรพกาลนั้นเตรียมการทุกอย่างอย่างระแวดระวังแต่เมื่อเวลาผ่านไปนานหลายพันหมื่นปี จิตวิญญาณของเขาก็เริ่มจะอ่อนแรงลง ดังนั้นแล้วเมื่อเหล่าจอมยุทธทั้งเก้าสำนักได้เข้ามาบุกรุกที่แห่งนี้ เขาก็เริ่มกังวลขึ้นมาว่ากับดักต่างๆของตนจะถูกทำลายลงหรือไม่ จนในที่สุดกลุ่มจอมยุทธมือใหม่อย่างพวกติงห้าวอก็ได้เข้ามาถึงที่แห่งนี้ เจ้าจิตวิญญาณบรรพกาลจึงฉวยโอกาสเบิกทางให้พวกติงห้าวอเข้าสู่มิติอาคมลวงแห่งวิญญาณร้ายเสียเลย มิหนำซ้ำยังมีจอมถักถางหวังเจยอเฟิงที่ได้รับเลือกให้มายังสถานที่อันตรายแห่งนี้กับพวกติงห้าวอรวมถึงเหล่าจอมยุทธไร้สังกัดระดับต่ำที่ถูกพามาอยู่ใกล้กับจุดศูนย์กลางของมิติอาคมลวง ซึ่งเป็นจุดที่มิติอาคมลวงอ่อนพลังที่สุด ในตอนแรกนั้นจิตวิญญาณบรรพกาลมองว่าติงห้าวอและบรรดาสหายต่างไม่มีพิษมีภัยใดๆกับกลไกมิติของตน แต่จิตวิญญาณบรรพกาลผู้ทรงพลังนี้ไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าเด็กหนุ่มแสนอ่อนแอที่เขาไม่เคยคาดว่าจะมีพิษภัยเช่น ติงห้าวอนั้นจะสามารถหลุดพ้นจากมิติอาคมลวงไปได้ และยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิดอีกอย่างนั้นก็คือเจ้าสัตว์หน้าขนตัวเล็กน่ารักในอ้อมอกของติงห้าวจากกลับกลายมาเป็นศัตรูตัวฉกาจและกำจัดร่างจิตวิญญาณของตนไปได้หากขาดปัจจัยเหล่านี้ไปเพียงหนึ่งอย่าง หนทางก็คงมาไม่ถึงจุดนี้เป็นแน่ นี่แหละคือโชคชะตาโดยแท้ เช่นเดียวกับสุภาษิตที่ว่า คนคำนวณมิสู้ฟ้าลิขิต ถึงติงห้าวจะไม่ได้รู้ถึงปัจจัยแห่งความบังเอิญต่างๆนี้แต่เขาก็รู้ตัวดีว่าเขานั้นได้เปรียบกว่ามาก แม้ว่ามู่เทียนหยางจะได้รับการกล่าวขานมากมายถึงสมบัติที่เขาได้ไปเมื่อตอนฝ่าฟันโบราณสถานแห่งนี้ แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ติงห้าวอได้พบ การเดินทางของมู่เทียนหยางก็ถือด้อยกว่ามาก เด็กหนุ่มนั้นได้แต่หัวเราะกับความโชคดีของตน ที่แม้แต่สวรรค์ก็ยังช่วยเขาหรือนี่ อย่าดีใจเหมือนขอทานได้อาหารไปเลย เทพดาบกล่าว เทพกระบี่ยังกล่าวเสริมอีกว่า สถานที่แห่งนี้นั้นปลอดภัยมาก เรามาฝึกฝนเจ้าขณะยังเป็นเหล็กร้อนๆกันก่อนดีกว่าและมาจัดการกับผลึกแก้วพลังหยางอัคคีสุดขั้ว กับผลึกแก้วพลังหยินเยือกแข็งขั้นสุด อย่างละเอียดเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพของพวกมันขึ้นไปจนถึงระดับสูงสุด แล้วทีนี้เจ้าก็จะได้รู้ถึงความแข็งแกร่งอันแท้จริงของพวกมัน ติงห้าวอพยักหน้าและกล่าวขอบคุณเทพทั้งสอง ก่อนจะนั่งขัดสมาธิและเริ่มต้นการฝึก เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ ติงห้าวอเริ่มหล่อหลอมเพลิงน้ำแข็งภายในผลึกแก้วพลังหยินเยือกแข็งขั้นสุดในจุดตันเถียนด้านล่าง ก่อนจะเริ่มใช้เคล็ดจากคัมภีร์พินิจกระบี่ไท่สวนเพื่อกลั่นเมล็ดพันธุ์แห่งลมปราณ จนกระทั่งมันเอ่อล้นไปด้วยพลังเพลิงสีทองที่ส่องประกายอยู่ด้านใน ด้วยความทุ่มเทของติงห้าวอพลังเพลิงเยือกแข็งและเมล็ดลมปราณเยือกแข็งก็พลันเกิดการหลอมรวมเข้าด้วยกันอย่างช้าๆและเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์แห่งลมปราณที่จากเดิมเคยเป็นสีเงินซีดๆให้กลายเป็นเงินบริสุทธิ์ด้วยการประทับค่อยๆย้อมมันด้วยพลังของตนและเมื่อยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าใดสีของเมล็ดพันธุ์แห่งลมปราณก็เริ่มมันวาวขึ้นเท่านั้นจนกระทั่งมันดูสว่างใสราวกับอัญมณีไม่มีผิด แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่ากระบวนการนี้จะใช้เวลานานเท่าใด ภายในจุดตันเถียนส่วนล่างของติงห้าวอนั้นปรากฏแสงสีเงินเรืองรองสว่างจ้าขึ้นทุกชั่วขณะจนมองเห็นได้จากภายนอกร่างกาย ชั้นบางๆของผิวเงินกระพริบอยู่บนผิวของเมล็ดลมปราณเยือกแข็งด้วยขนาดที่หดเล็กลงจากเดิมเกือบสิบเท่า ในขณะที่ส่วนหนึ่งได้กลายสภาพเป็นของเหลวหมุนเวียนอยู่ภายใน และในที่สุด พลังปราณเยือกแข็งก็ได้หมุนเวียนกลับไปยังจุดชีพจรมือจุดเสี้ยวอิน จากนั้นผ่านจุดอื่นๆจนกระทั่งถึงจุดที่เจ็ดแล้วจึงเริ่มวิ่งวนผ่านเข้าสู่เมล็ดสายธารลมปราณ ราวกับนกโผบินสู่รังเมล็ดสายธารลมปราณเล็กๆนั้นพลันเข้าครอบงำแทบจะทุกสิ่งและเกือบจะเข้าแทรกเป็นหนึ่งเดียวกับพลังปราณเยือกแข็งในร่างกายของติงห้าวอ ในขณะที่ติงห้าวอกำลังงงงันอยู่นั้น เมล็ดสายธารลมปราณก็พลันเกิดการสั่นน้อยๆก่อนที่ชั้นของเหลวบางๆจะแยกตัวออกมาและหมุนเวียนวนกลับไปยังจุดลมปราณที่เจ็ดและเส้นลมปราณตามลำดับ สายธารลมปราณ ติงห้าวอในขณะนี้กำลังเปี่ยมไปด้วยความตื่นเต้น ในที่สุดก็ได้มาแล้วสินะ สายธารลมปราณ ตำนานนั้นกล่าวขานกันว่ามีเพียงผู้ที่มีพลังยิ่งใหญ่กว่าปราชญ์ยุทธโดยกำเนิดเท่านั้นที่จะสามารถดูดซึมพลังงานบริสุทธิ์จากสวงสวรรค์และผืนปฐพี และสามารถนำมาผนวกรวมเข้ากับพลังลมปราณในร่างกายของตนได้ เพื่อทำให้มันบริสุทธิ์ผุดผ่องจนกลายเป็นของเหลวในที่สุด บทที่ สองร้อยยี่สิบสอง ความสัมพันธ์ห่วยห่วย สายธารลมปราณนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่และแสนยานุภาพ ติงห้าวอนั้นไม่เคยได้คาดคิดเลยว่าเขาจะมีโอกาสได้มาถึงจุดนี้หลังจากได้พบกับผลึกแก้วพลังหยินเยือกแข็งขั้นสุด ถึงแม้ว่านี่จะไม่ได้หมายความว่าเขามีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับปราชญ์ยุทธโดยกำเนิด แต่สายธารลมปราณก็ถือว่ามีคุณประโยชน์มากมายสิ่งที่ง่ายที่สุดที่เด็กหนุ่มสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้นั่นก็คือการทำให้พลังลมปราณในร่างบริสุทธิ์มากขึ้น ซึ่งเมื่อมันเข้าสู่เส้นลมปราณและจุดชีพจร ความเร็วของเขาก็จะเพิ่มขึ้นด้วย อีกทั้งการเคลื่อนที่และการหมุนเวียนพลังลมปราณก็จะรวดเร็วขึ้นเช่นกัน ทำให้การฝึกฝนในฐานะจอมยุทธของเขามีพลังมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม และเมื่อมีพลังลมปราณระดับสูงเข้ามาแทนที่ พลังของเก่าก็จะต้องสูญสลายไป นี่เป็นหนึ่งในความท้าทายที่แสนจะยิ่งใหญ่สำหรับจอมยุทธที่อยู่ในระดับเดียวกับเขา ติงห้าวอจะหัวเราะออกมาเบาๆไม่ได้เมื่อปลายนิ้วมือของเขาได้หยิบอากาศที่ว่างเปล่าขึ้นมา ก่อนที่จะปรากฏดอกไม้งามที่ทำจากผลึกน้ำแข็งขึ้นมาดอกหนึ่ง มันค่อยๆเผยอกลีบงามโปร่งใสออกดูเป็นสีฟ้าอ่อนๆ เขาเป่ามันเบาๆ เมื่อกลีบหนึ่งของดอกไม้ต้องลมหายใจมันก็แตกตัวออกกลายเป็นแสงสีเงินและตกลงบนหินสูงใกล้ๆแต่แล้วบางสิ่งก็เกิดขึ้น หินก้อนยักษ์ที่มีอายุนานหลายชั่วคนนั้นพลันกลายเป็นน้ำแข็งทันทีเมื่อต้องกลีบดอกไม้งาม ก้อนหินนั้นส่งเสียงเล็กน้อยเมื่อถูกแช่แข็งอย่างไม่ทันตั้งตัว ก่อนที่จะตามมาด้วยเสียงดังสนั่นของก้อนหินที่ระเบิดออก กลายเป็นฝุ่นผงนับพันโปรยปรายเคล้าไอเย็น รุนแรงอะไรเช่นนี้ เมื่อเทียบกับพลังลมปราณเยือกแข็งของติงห้าวอแล้ว สิ่งนี้นั้นมีพลังทำลายล้างสูงกว่าถึงสิบเท่า หากผลึกกลีบดอกไม้นี้นั้นต้องโดนผู้คน แม้แต่ผู้แข็งแกร่งที่บรรลุขั้นจอมยุทธแล้วก็คงจะต้องถูกแช่แข็งไม่ต่างกันเป็นแน่ สมแล้วที่ได้ชื่อว่าเป็นขุมทรัพย์ ผลึกแก้วหยินหยางแห่งสวงสวรรค์และแดนปฐพีทั้งสองนี้ ช่างเป็นพลังฟ้าประทานโดยแท้เมื่อนำมาผนวกรวมกับวิถีดาบและกระบี่เทวะ ข้าละไม่อยากจะคาดเดาเลยว่าอนาคตเจ้าจะกลายเป็นเช่นไร จะยิ่งใหญ่แค่ไหน เทพกระบี่กล่าวขึ้นอย่างชื่นชมเคล้าตกใจ ฮ่าฮ่าฮ่าดูเหมือนข้าจะได้สร้างสัตว์ประหลาดอัจฉริยะขึ้นมาเสียแล้วสิ เทพดาบหัวเราะออกมาอย่างไม่สงวนตัวใดๆ นางบ้านี่เจ้าไม่มียางอายเลยหรือยังไงหา ไอ้หนูติงนี่เป็นศิษย์ของข้าแท้ๆเลยเชียว เทพกระบี่กล่าวอย่างโกรธเกรี้ยว ข้าไม่อยากรู้ว่าผู้ชายจะสามารถสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาได้ด้วย เทพดาบสวนกลับ ก่อนที่เทพกระบี่จะหัวเราะขึ้น ฮ่าฮ่าฮ่าพูดอย่างกับเจ้าเคยมีงั้นสิอาจารย์ของข้าเคยสอนไว้แท้ๆหากผู้หญิงไร้ซึ่งผู้ชายก็คงไม่มีปัญญาจะให้กำเนิดอะไรขึ้นมาได้หรอก พูดไปเถอะเพ้อเจ้อนัก เทพดาบยังคงไม่สนใจ ฮ่าฮ่าฮ่างั้นแสดงว่าเจ้าก็เป็นสาวพรหมจรรย์พันปีจริงๆนะซีต่อให้แข็งแกร่งเพียงใดแต่ก็ไร้ซึ่งความเข้าใจในบุรุษเพศและสตรีเพศไม่ต่างอะไรจากคนโง่เง่าเลย เทพกระบี่กล่าวเยาะเย้ย เดี๋ยวเราจะได้เจอกันสักตั้งนะเจ้านี่ เทพดาบนั้นไม่หายโกรธแต่กลับเต็มไปด้วยความอับอายแทน ติงห้าวอนั้นไม่รู้จะพูดอะไรต่อไปดี นี่เขาควรจะต้องสอนเทพดาบเกี่ยวกับเรื่องเพศชายและหญิงหรือเปล่าเนี่ย ติงห้าวอคิดในใจ แต่อย่างไรเสียพวกเขาก็ได้กล่าวขึ้นมาถึงอาจารย์ของพวกตน พวกเขานั้นแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ แล้วอาจารย์ของพวกเขาจะแข็งแกร่งถึงเพียงไหน แต่จากที่ฟังฟังมาดูเหมือนพวกเขาจะไม่เคยญาติดีกันเลยสินะ เทพทั้งสองยังคงทะเลาะกันภายในหัวของติงห้าวอไม่มีหยุดหย่อน ติงห้าวอนั้นรู้ตัวดีว่าตนคงไม่มีปัญญาไปขัดอะไรได้ เขาจึงหันมาพุ่งเป้าไปที่การฝึกฝนของตนแทน ติงห้าวอนั้นใช้เวลาราวอีกครึ่งชั่วยามในการถ่ายโอนและหลอมรวมผลึกแก้วพลังหยางอัคคีสุดขั้วเข้ากับเมล็ดลมปราณเพลิงที่จุดตันเถียนกลางอกของเขา เช่นเดียวกับที่เขาคาดไว้ก่อนหน้า หลังจากการหลอมรวมพลังทั้งหมดเข้าด้วยกัน เมล็ดลมปราณเพลิงก็ได้ถูกละลายและกลายเป็นของเหลวสีทองแทน และขนาดของมันก็ลดลงเหลือเพียงหนึ่งในสิบเท่านั้น พลังลมปราณเพลิงในหกจุดลมปราณแรกของเส้นลมปราณเหรินในที่สุดก็กลายเป็นของเหลวหลังผ่านกระบวนการนี้ไป และผลลัพธ์ของมันก็คือความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นกว่าหลายเท่า เมื่อติงห้าวอได้จัดการกระบวนการเหล่านี้จนเสร็จสิ้น เขาก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าเทพทั้งสองยังไม่จบธุระกับการก่นด่ากันไม่สิ้นสุดราวกับหมายจะด่ากันให้ถึงตายอย่างไม่ยอมแพ้ งั้น คงต้องรอสินะ เมื่อปราศจากคำแนะนำจากเทพทั้งสอง ติงห้าวอก็ไม่สามารถออกจากพื้นที่แห่งนี้ได้ เขาจึงทำได้เพียงแค่รออย่างใจเย็นเท่านั้น เขาหมุนเวียนลมปราณเพลิงในจุดตันเถียนตอนกลางและเริ่มทะลวงจุดที่เจ็ดซึ่งเรียกว่า จื่อกง ในเส้นเหรินของเส้นลมปราณแรกจากหกเส้นลมปราณชุดที่สอง และจากการใช้อาคมขั้นต้นสำหรับฝึกยุทธด้วยดาบ ในที่สุดติงห้าวอก็พบว่าสายธารลมปราณนั้นพิเศษมากเพียงใด ทันทีที่ความคิดของเขาเปลี่ยนไป สายธารลมปราณที่เบาบางที่ไม่ต่างจากเส้นผมนั้นก็พลันพุ่งตรงเข้าสู่พื้นที่อันไร้ขอบเขตที่ผสานจิตใจกับความคิดและผสานความคิดกับพลังปราณ พลังลมปราณพุ่งตรงเข้าไปอย่างไม่มีชะลอ แต่นั่นยังไม่ใช่เรื่องที่น่าตกใจที่สุด พลังอันน่าทึ่งของสายธารลมปราณต่อยุทธลมปราณนั้นรุนแรงราวกับพุ่งทะลุผ่านจุดจื่อกง และหมู่นวลเวียนในนั้นอย่างรวดเร็ว ในที่สุดตันเถียนดาบบริเวณกึ่งกลางอกของเด็กหนุ่มก็ก้าวเข้าสู่ขั้นผู้ฝึกยุทธเจ็ดจุดลมปราณเสียที ติงห้าวอนั้นยังไม่อ่อนแรงจนหมดสิ้น เขาพยายามผลักดันตัวเองอีกเฮือกหนึ่งให้ตันเถียนบริเวณกึ่งกลางอกของตนก้าวไปจุดที่แปด แต่เขาก็ต้องหยุดตัวเองไว้เสียก่อน ด้วยการก้าวสู่ขั้นถัดไปที่เร็วเกินไปอาจทำให้พื้นฐานการฝึกฝนนั้นไม่มั่นคงได้ แต่นับว่าเป็นโชคดีที่ในตอนนี้เฒ่าทารกทั้งสองเลิกทะเลาะกันเสียที ความสัมพันธ์ของพวกเรานี่ห่วยแตกที่สุด เทพดาบกล่าวผรุสวาท พวกข้าจะไม่สนใจกันอีกต่อไปและสร้างข้อตกลงเรียบร้อยแล้วพวกเราแบ่งเวลากันพูดหากเขาพูดข้าต้องเงียบหากข้าพูดเขาต้องหุบปากและในฐานะของผู้ชนะ ตอนนี้เป็นคราวของข้า ติงห้าวอเช็ดคราบสีดำบนหน้าผากออกก่อนจะพูดในใจว่าท่านทั้งสองทะเลาะอะไรกันหรือ ถึงเวลาแล้วเจ้าหนูติงเจ้าได้ซึมซับพลังจากผลึกแก้วพลังหยางอัคคีสุดขั้วและผลึกแก้วพลังหยินเยือกแข็งขั้นสุด ซึ่งเป็นดั่งแก่นแท้ของสายโลหิตแห่งผืนปฐพีเรียบร้อยแล้ว และถ้าพวกมันหายไปแล้วนั้นมันก็มีหวังโลกแห่งนี้ได้พินาศเป็นแน่ เทพดับคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวต่อว่า อีกทั้งจิตวิญญาณบรรพกาลก็ถูกกำจัดแล้วสถานที่มิติอาคมลวงแห่งวิญญาณร้ายแห่งนี้ก็คงสูญเสียการควบคุมและจะพังทลายในเร็วๆนี้แน่เราต้องรีบออกจากที่นี่ให้ไวที่สุด ติงห้าวอตกใจกับสิ่งที่นางพูดเป็นอันมาก มันกำลังจะพังทลายงั้นหรือแล้วคนอื่นๆและพวกเขาจะต้องตายที่นี่เป็นแน่